เอ๊ะโป้งพี่บิวเขาหายไปไหนเนี่ย
ป้องไม่รู้เหมือนกันแต่ป้องว่าพี่บิวน่าจะอยู่ในบ้านเหมือนกันนะครับ
เออป้องเราไปชวนพี่บิวเนี่ยเขาไปคุยกันที่ใต้ถุนบ้านดีไหม
ดีครับเดี๋ยวป้องเรียกให้เองครับ พี่บิว พี่บิวครับ
จะเอ๋ใครหน้ามาตีเกาะลองเรียกที่แท้ก็ป้องนี่เอง
อ้าวบิวรู้จักเกาะด้วยเออถ้าอย่างนั้นอะไรคือเกาะ
อืมเกาะเนี่ยเป็นเครื่องสัญญาณทำจากไม้ถูกเจาะควานด้านในออกให้เป็นช่องไว้สำหรับสั่นหรือว่าตีให้เกิดเสียงคล้ายๆกับกิ่งบ้านนั่นเองค่ะแต่ว่าโป้งเรียกพี่ทำไมหรอ
กำลังจะชวนพี่บิวลงไปคุยใต้ถุนบ้านอะไปไหม
ไปไป
ไปกัน
ไปกัน
อืมแล้วโป้งรู้ไหมว่าเรือนไทยยกใต้ถุนสูงเนี่ยมีประโยชน์ยังไง
ก็เพื่อป้องกันน้ำท่วมไงล่ะอืมแต่ก็อดสงสัยไม่ได้เลยนะว่าน้ำจะท่วมมากขนาดต้องยกใต้ถุนบ้านสูงทุกเรือนเลยเหรอ
คือในอดีตนี่นะ คนไทยนะมักจะปลูกเรือนอยู่ติดริมแม่น้ำ เพื่อความสะดวกในการสัญจรทางน้ำ และก็ในการประกอบอาชีพการเกษตรกสิกรรม ตัวเรือนเนี่ยจึงถูกออกแบบมาให้ยกสูงก็เพื่อป้องกันน้ำท่วมบ้านในฤดูน้ำหลากมา หรือว่าในเวลาที่มีพายุฝนตกหนักๆไงล่ะ
แต่ว่าเขาไม่ใช้ป้องกันน้ำท่วมเพียงอย่างเดียวนะ พื้นที่ใต้ถุนบ้านเนี่ยเขายังสามารถนำมาทำเป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนได้อีกด้วยก็อย่างเช่นทอเสื่อทอผ้าก็ปั่นฝ้ายไง
ประโยชน์ของการมีใต้ถุนสูงเนี่ยยังมีอย่างอื่นอีกมากเลยเอโป้งช่วยลุงคิดหน่อยได้ไหมว่า มีอะไรอีก
อืมก็คงไว้เป็นที่พูดคุยกันแต่ถ้าบ้องอยู่โบ้ก็จะเอาไว้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขและแมวไงครับ
โหเก่งจังเลยโป้งแต่พี่ว่านะเขามักจะใช้เลี้ยงพวกเป็ดไก่หมูวัวควายอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม ที่พูดมาทั้งหมดนั้นน่ะก็คือเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะ แต่ถ้าหากว่าสัตว์มีพิษอย่างงูตะขาบอย่างเงี้ย ความสูงของใต้ถุนเนี่ยก็ช่วยป้องกันสัตว์ร้ายพวกนี้ได้ด้วยแล้วก็ทำให้สัตว์ร้ายพวกนี้ไม่สามารถที่จะไต่เข้าไปสู่ตัวเรือนได้ง่าย
คนร้ายด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่แล้ว
อืมคุณลุงคะมิวเห็นมีเครื่องใช้เกี่ยวกับการเกษตรวางไว้เต็มเลยอะค่ะพื้นที่ตรงนี้เขาใช้เก็บของด้วยใช่ไหมคะ
ก็ถูกอีกเหมือนกันนะนะแล้วถ้าไปนึกถึงเรื่องของการออกแบบแล้วเนี่ยไอ้ใต้ถุนโล่งอย่างเนี้ยมันจะทำให้ลมพัดผ่านสะดวกเย็นสบาย และตัวเรือนเนี่ยเป็นเกราะป้องกันความร้อนไว้ให้เราอีกชั้นหนึ่งด้วยทำให้ข้างใต้ถุนเนี่ยเป็นที่ที่เรานั่งพูดคุยได้อย่างสบายเลย
โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าประโยชน์ของใต้ถุนบ้านเนี่ยจะมีมากมายขนาดนี้ค่ะ
พี่บิว พี่เอาหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนติดมือมาด้วยหรือเปล่า
เอามาสิทำไมอ่ะ
ป้องกะว่าจะเอาหนังสือสารานุกรมไทยเนี่ยมาอ่านนอนในใต้ถุนเนี่ย
อืม
ท่าทางสบายใจดีนะ
อืม
เออเข้าท่าดี ถ้าโป้งมีเปลยวนนะผูกระหว่างเสาใต้ถุนบ้านไทยอย่างนี้เนี่ยโอ้โหคงนอนไปอ่านไปสนุกน่าดูเลย